สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาการล่าสุดกำเริบ ภาพล่าสุดอดีตพระเอกดัง เมฆวินัย น่าเป็นห่วง หลังอาการป่วยกลับมากำเริบ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อเมฆวินัยประกาศข่าวดีภรรยา คลอดน้อง เมิร์ส ลูกสาวคนที่สามแล้ว งานนี้เมฆวินัยระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับครับ ลูกสาวน้องเมิร์ดร้องลั่นเลยนะ น้องเมิร์ดรักลูกครับ และต้องขอส่งกำลังใจเมื่ออดีตพระเอกดัง เมฆวินัยน่าเป็นห่วง หลังอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองกลับมากำเริบอีกครั้ง งานนี้เมฆวินัยได้อัปเดตอาการล่าสุด ว่าก่อนอื่นตนขอแสดงความเสียใจกับวงการบันเทิงที่ได้สูญเสียคนสำคัญในเวลาติดๆกัน ส่วนตัวเองไม่ได้ไปแสดงความเสียใจเพราะป่วยหนักเพิ่งฟื้น หลังนอนติดเตียงนาน ห้า เดือน โดยตามร่างกายของเมฆวินัยกลับมามีแผลตามตัวเนื่องจากอาการกำเริบอีกครั้ง ก่อนฝากทิ้งท้ายให้อุดหนุนคอลลาเจนธุรกิจของตนเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ